สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดพัสดุกันนะครับที่ส่งมาจากลูกเพจเมตตามหามงคลนะครับว่าลูกเพจเมตตามหามงคลเนี่ยส่งอะไรมาขายให้กับทางร้านเราบ้างนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามกด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการซื้อการขายการให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องรางเหรียญธนบัตรแล้วก็ของสะสมหรือว่าวัตถุโบราณต่างๆนะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดพัสดุจากทางบ้านกันนะครับว่าทางบ้านเนี่ยส่งอะไรมาขายให้กับทางร้านเมตตามหามงคลนะครับถ้าแท้คุณรับเงินไปเลยอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่แท้ทางร้านเราส่งคืนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดพัสดุกันครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดพัสดุจากทางบ้านกันเลยนะครับ พัสดุจากทางบ้านนี้เป็นของเอ่อ คุณณัฐพงษ์ปาจิตนะครับก็เดี๋ยวถ้าแท้เดี๋ยวโอนเงินให้ทันทีนะครับรอสักครู่เดี๋ยวเราจะแกะพัสดุกัน นะครับขออนุญาต ใช้กรรไกรนะ ขออนุญาตใช้กรรไกรนะครับ อืม โอเค มาดูกันนะครับว่าส่ง โอเค เป็นทาง วันนี้ทางบ้านส่งมาเป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะเพื่อนๆขอโทษนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทดูนะครับพลิกกลับปุ๊บ อ่าเป็นเหรียญพระเศียรตรงครับเดี๋ยวเรามาแกะซองมาดูกันดีกว่า อืม แกะยังไงวะ ขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆมากนะ อืมโอเค โอเคนะครับ ดูนะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงครับของปีพศอะไรเอ่ยสองห้าสามห้านะครับก็เดี๋ยวพลิกกลับปุ๊บนั่นแน่เป็นพระเศียรตรงนะครับลองดูนี่นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงสภาพผ่านการใช้งานนะครับตรงเหรียญเนี่ยจะมีร่องรอยการใช้งานเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูพร้อมๆกันนะครับมาศึกษาไปด้วยกัน นี่นะครับ เนี่ยจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับเห็นไหมครับจะมี รอยนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็ทางร้านก็ยินดีรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงดูนะครับ ขอบเหรียญจะต้องเป็นเฟืองอย่างนี้นะครับ นี่ของหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเหรียญพระเศียรตรงมีราคานะครับมีราคาถ้าไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทถ้าไม่ย้ำนะครับต้องไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือในสภาพที่เขาเรียกว่า ยู เอ็น ซี นะครับถ้า ยู เอ็น ซี เนี่ยจะมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทครับแต่ว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาก็อาจจะราคาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ โอเคน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมตามตำราครับ สามจุดสาม สามจุดสี่ กรัมน้ำหนักตามตำราถือว่าเป็นเหรียญแท้นะครับถือว่าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับโอเคก็เดี๋ยว คุณณัฐพงษ์ปาจิตก็เดี๋ยวรับเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านโอนเงินให้นะครับก็ราคาตามที่ตกลงกันไว้นะครับคือเหรียญเนี่ยบอกตรงๆว่าถ้าเหรียญแท้เนี่ยจะต้องมีการชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพสิบแปดมงกุฎพวกมันเก่งกันขึ้นเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยทุกเหรียญที่เรามีการซื้อเนี่ยก็อาจจะต้องมีการชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยพวกมิจฉาชีพมันเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับเดี๋ยวเราจะวัดขนาดให้ดูนะครับ โอเค ประมาณสองเซนหรือยี่สิบมิลนะครับถูกต้องครับตามตำรานะครับก็คือเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับของปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับโอเค เหรียญพระเศียรตรงอย่างนี้มีราคานะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจหรือว่า อยากจะขายให้กับทางร้านเมตตามหามงคลเนี่ยก็ติดต่อมาทาง Facebook เมตตามหามงคลหรือทาง ไลน์ เมตตามหามงคลได้เลยนะครับทางร้านยินดีที่จะรับซื้อเหรียญพระเศียรตรงนะครับในราคาสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทย้ำนะครับสูงสุดที่ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าสภาพต้องสวยกว่านี้นะครับสภาพต้องไม่ผ่านการใช้งานไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีคราบไม่มี ร่องรอยอะไรมานะครับแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยมีสภาพผ่านการใช้งานมาหน่อยนะครับก็คือตอนนี้ไฟผมมีปัญหานิดนึงนะเลยต้องใช้ไฟหัวกล้องนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับคือเหรียญเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยมีผ่านการใช้งานมานะครับก็เลยอาจจะต้อง ใช้ไฟอย่างนี้นะครับก็เลยจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงเนาะขออภัยนะครับเพื่อนๆก็เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดูนะครับเพื่อนๆนี่ดู เนี่ยถ้าเราพลิกปุ๊บ นี่ถ้าเป็นพระเศียรตรงอย่างนี้รับเงินไปเลยครับ สูงสุดที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพระเศียรกลับทางร้านไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าเหรียญพระเศียรกลับมีอยู่ทั่วไปนะครับ ถ้าใครมีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงปีพศใดก็ได้เนี่ย ก็ส่งรูปมาประเมินราคากับทางร้านได้เลยนะครับ ถือว่าทางร้านเรายินดีรับซื้อนะครับ ราคาก็ตามสภาพครับ ถ้าสวยๆ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท รับเงินไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผ่านการใช้งานมันเนี่ยก็ราคาตามสภาพนะครับ โอเค เดี๋ยวทางร้านจะสอนดูเหรียญพระเศียรตรงอีกครั้งนะครับ ก็คือถ้าเราพลิกกลับปุ๊บ จากหลังไปหน้าปุ๊บ นี่เขาเรียกพระเศียรตรงนะครับ ปุ๊บ นี่เขาเรียกเหรียญพระเศียรตรงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเหรียญทั่วไปเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คือเนื่องจาก ฝั่งซ้ายคือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญทั่วไปอย่างนี้ปุ๊บพลิกปุ๊บนี่อย่างนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญพระเศียรกลับไม่ได้รับซื้อแต่อย่างใดนะครับ เหรียญที่รับซื้อมีเพียงเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับ มีเพียงเหรียญพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ ขนาดนะครับ เหรียญหนึ่งบาทแท้ต้องน้ำต้องมีขนาดนี้ครับ เอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูเลยนะครับ ประมาณสองเซนติเมตรครับ ดูนะครับ น้ำหนักโอเคสองเซนติเมตรถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับ ก็คือเป็นเหรียญแท้เอามาเทียบต้องเอามาเทียบกันให้ดูนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวจะชั่งให้ดูกันจะๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะเพื่อนๆดูนะ ปึ๊บนี่ถ้าเหรียญพระเศียรกลับเหรียญแท้หนักเท่าไหร่ สามจุดสี่ สามจุดสาม นะครับแล้วเหรียญพระเศียรตรง ตื้ยนี่ดูนี่ ปึ๊บนี่ นี่พระเศียรตรงนะครับ น้ำหนักต้องเท่ากันนะครับ โอเคถือว่าผ่านนะครับก็ถ้าใครมีเหรียญแท้ๆอย่างนี้นะครับเหรียญพระเศียรตรงเหรียญ ปั๊มเคลื่อนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสามารถส่งรูปมาเพื่อประเมินราคากับทางร้านเมตตามหามงคลได้นะครับทางร้านเราซื้อจริงขายจริงไม่ติงนังไม่อิงนิยายแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีเหรียญ ก็ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาให้กับทางร้านได้เลยนะครับทางร้านเราซื้อจริงจ่ายจริงโอนไวแน่นอนนะครับเมื่อเช็คแล้วว่าเป็นเหรียญแท้ก็จะโอนเงินให้กับคุณในทันทีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ณัฐพงศ์มาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวทางร้าน การถ่ายทำคลิปจบก็เดี๋ยวจะโอนเงินไปให้นะครับก็ตามราคาที่ตกลงกันไว้ในเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ มาสรุปนะครับว่าทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อจริงๆนะครับถ้าคุณมีเหรียญแท้ถ้าคุณมีเหรียญที่ทางร้านเราต้องการคุณมารับเงินไปได้เลยครับคือจะมาหาผมหรือว่าจะเอาเงินโอนก็ได้หมดนะครับเพราะว่าร้านเราโอนจริงซื้อจริงมีเครดิตการซื้อขายแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีช่องทางโซเชียลทุกช่องทางนะครับ Facebook Instagram Twitter YouTube ไลน์ มีหมดนะครับดังนั้นทางร้านเรารับซื้อ แน่นอนนะครับขออย่างเดียวครับไม่ต้องมาถามผมนะว่าผมรับซื้อจริงหรือเปล่าผมขอถามคุณเลยดีกว่าว่าคุณมีของที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับถ้าคุณมีของที่ผมรับซื้อแล้วเป็นของแท้แล้ว ราคาตกลงกันได้เนี่ยก็เดี๋ยวมารับตังค์จากทางร้านเมตตามหามงคลได้เลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครมีเหรียญเก่าแบงค์เก่าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็มารับเงินจากทางร้านเมตตามหามงคลได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรคิดว่าดีอะไรคิดว่าเด็ดอะไรคิดว่าโดนเนี่ยก็ถ่ายรูปส่งมาทาง Facebook เมตตามหามงคลหรือ ทาง ไลน์ แอท วี อี บี หนึ่งสามเจ็ดห้า เอ ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปโอนเงินให้คุณ ณัฐพงศ์ก่อนก็แล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครมีอะไรตามที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยก็ส่งมาได้เลยนะครับทางร้านยินดีที่จะ ประเมินราคาทางร้านยินดีที่จะซื้อขายกับคุณอย่างเป็นมิตรนะครับก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ